คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่หนึ่งพฤษภาคม พระเจ้าทรงประทานทุกความจำเป็นของเรา มัทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบหก พระเยซูตรัสกับพวกสาวกว่า พวกเขาไม่จำเป็นต้องไปจากที่นี่ พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้าถึงสิบแปด
สาวกของพระเยซูได้ใช้เหตุผลตามความจำกัดของมนุษย์ จึงคิดว่าพวกเขาไม่สามารถดูแลจัดการกับความต้องการอาหารของฝูงชนจำนวนมากได้ แต่พระเยซูคริสต์ทรงสามารถทำได้ทุกสิ่ง และทรงยินดีที่จะดูแลความต้องการของพวกเขา เพื่อว่าพวกเขาทั้งหลายจะไม่ต้องแยกย้ายกลับไป ความหิวกระหายของฝูงชนได้รับการตอบสนองผ่านทางพระเยซูคริสต์ในยุคสมัยนี้ก็ยังมีผู้สอนผิดไปจากหลักการพระคัมภีร์มากมาย พวกเขายังคงส่งฝูงชนหรือผู้เชื่อออกไป หาคำตอบหรือตอบสนองความต้องการทางกายภาพจากโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน สุขภาพ คำปรึกษา หรือเรื่องอื่นๆ และป่าวประกาศว่าพระเจ้าทรงตอบสนองเพียงความต้องการทางฝ่ายวิญญาณเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า พวกเขาไม่จำเป็นต้องไปจากที่นี่ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อที่สิบหก พระเจ้าทรงมีความปรารถนา ทรงมีความยินดี และทรงเต็มด้วยฤทธานุภาพ ที่จะเข้ามาดูแลชีวิตของเราในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายของเรา อวยพรการเงินของเรา ที่เราจะไม่ขัดสน แต่มั่งคั่งบริบูรณ์ ทรงให้คำปรึกษาด้วยพระวจนะของพระองค์ ในทุกเรื่องของชีวิตตามที่เราร้องทูล และเมื่อเราเชื่อและประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า เราจะได้รับคำตอบจากพระองค์ ก่อนที่เราจะเป็นพรกับผู้อื่นได้ เราจำเป็นต้องรับพระพรจากพระเจ้าก่อน จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสอง ข้อที่สอง ที่กล่าวว่า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต และเจ้าจะเป็นพร หนึ่งในเป้าหมายของความมั่งคั่งในพระเจ้าคือ เพื่อให้เราสามารถเป็นพระพรต่อผู้อื่นด้วย พระวจนะของพระเจ้าสอนให้เราดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้าที่มีต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือไม่ ต่างก็ไม่แตกต่างกัน ดังในพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบสี่ แต่เราบอกพวกท่านว่า จงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน พระเจ้าทรงสอนให้เรารักแม้ศัตรูของเรา ในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่สิบกล่าวว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคน และเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ อาจารย์เปาโลได้ย้ำเตือนถึงความสำคัญในเรื่องการดูแลพี่น้องในความเชื่อ นี่ไม่ใช่การลดทอนความสำคัญในการแสดงความรักของพระเจ้าต่อผู้ที่ยังไม่เชื่อ แต่ที่จริงแล้ว อาจารย์เปาโลเพียงต้องการสื่อสารว่า ใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องเริ่มจากในบ้านในคริสตจักรของเรา มันจะเป็นเรื่องหลอกลวง หากว่าเราออกไปประกาศนำคนมาเชื่อ แต่กลับยังทำร้ายจิตใจพี่น้องในคริสตจักร พระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ทรงประทานในสิ่งที่พระองค์ทรงมีเท่านั้น แม้แต่พระชนชีพของพระองค์เองก็ทรงประทานแก่เรา ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกกล่าวว่า พระเจ้าทรงรักโลก ดังนี้คือได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ในทางเดียวกัน เราผู้เชื่อก็ควรมีท่าทีเช่นนั้น คือถวายตัวโดยไม่เห็นแก่ตัวเอง
ให้เราใช้สิ่งที่พระเจ้าทรงอวยพรเราและใช้ชีวิตของเราเพื่อเป็นพรต่อผู้อื่น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงอวยพรชีวิตของลูก ในทุกด้าน ให้ลูกไม่ขาดสิ่งดีใดๆ เพื่อลูกจะสามารถเป็นพระพรต่อผู้อื่นต่อไปได้ ขอทรงใช้ลูกในการปฏิบัติผู้อื่น และทำสิ่งดีให้กับสังคม ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน